มาแล้ว แต่ของเราโอ้ยไปจะไปยังไปแล้วตัวเองมาเอาแล้วแทงกรรมการกรรมการนับสักก่อนเอาแล้วกรรมการนับสักก่อนเพราะว่าต้นเล็กจะมีอาการแล้วนับโป้ไป
สบายดี VEOVAO CHANNEL.
แล้วนี่มาโดนลบสะก่อนมาจับมาแล้วไปแล่ไปแล้วไปลบไปลบไปลบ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 มัดขัว ทั้งลบทั้งที่มัดขัวดีมาดีมายับเข้ามามุมสีฟ้าครับถีบถีบซ้ายถีบซ้าย มุมสีแดงแย่หนีหนีหลายอันตราย พอมันเมื่อยน้ำตีมันที่เมื่อยน้ำแรงหนี มันที่เมื่อยมันแรงหนีแรงหนีมันเมื่อย ต้องยืนตีมัดซ้ายมัดซ้ายมัดขวามัดซ้ายมัดขวามามัดซ้ายมัดขวามุมสีแดงต้องวิเตะ มัดขวามุมสีฟ้ามัดขวามุมสีแดง สายตาดีทั้งคู่พี่น้องของบอส่วนใหญ่อาวุธมาถึงกันโอ้แช่ขวามา ทีบโอ้ยทีบ ทีบตัดเชือกทีบตัดเชือกเอาแล้วพี่น้องของไผ่อยู่ทางใด ยับเข้าไปไก่เปิดยกที่สองเปิดยกที่สองเอา นักมวยนะ มาว่ากันไปยกที่สองยกสุดท้ายแล้วพี่น้องของเราเสียงละครั้งหนึ่งเป็นกรรมการเสียสั่งแล้วสั่งแล้วมัดขัว มัดขัวมาแล้วมัดขัวโอ้ยเสียเขา ตามขึ้นไปเรียบทั้งสองเสียรับไปทั้งสอง มุมสีฟ้าเริ่มลุกยากแล้วเริ่มลุกซ่าๆแล้ว มุมสีแดงเข้ามาต้องปั๊มตีต้องฟัดต้องเวียงให้เบิดมาอย่าทีบยัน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 มัดมัดดีมามุมสีแดงขึ้นมามุมสีแดงมุมสีแดงยันนี้ยันนี้ยันนี้ถีบยัดซ้ายเข้าไปเขา ยัดซ้ายเข้าไปถีบถีบซ้ายถีบซ้ายถีบมัดขัว เอาแล้วพี่น้องของเรามัดกับถีบแรกกันแล้วพี่น้องของเรามัดโอ้ยต่อยเข้างอต่อต่อยเข้างอต่อโอ้ลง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 เอาแล้วเอาแล้ว บอลแลนบอได้บอแลนบอได้อาจารย์ บอแลนบอได้ขอไปสักคนอาจารย์เลยอย่ามาอย่ากลับมาแข้งขัวแข้งขวามุดสีแดงยิงเก็บยิงเก็บยิงเก็บมัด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 ลบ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 โอ้ลบสักคนโอ้ลบลบจนลบพี่น้องของพวกเราเนาะเอาบ่เป็นอย่างลบจนลบมา กรรมการยังสั่งให้ชกอยู่ มาอย่าหนีหมออย่าหนีไปไหนเชือกสี่เส้นหมอเชือกสี่เส้นบาดขึ้นขึ้นขาดเชือกเส้นที่ดีบาดลงสิลงเส้นที่เท่าไหร่พี่น้องของเราจับตาบนน้ำกันอย่ามาอย่าหนีออกไปกรรมการสั่งแล้ว สั่งแล้วสั่งแล้วเพิ่นมาบ่ซกนี่ห่วยงั้นบ่ซกนี่สิได้ไล่ลงเวทีได้เพิ่นมาสิได้เชิญลงเวทีนี่เนาะโอ้อยากซกอยู่อาจารย์แต่คนหน่อยมันเมื่อยมา หยับเข้ามาเสียบมาจะใส่มุมสีแดงอย่าหนีเลยแข้งบอลแล้วแข้งบอล สองหมุนสามหมุนมุมสีฟ้าลายตาเลยบ่มุมสีฟ้าลายตาเลยบ่เอาแล้วตาเริ่มลายแล้วมุมสีฟ้าเห็นหรือบ่ล็อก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 ยับเข้าไปยับเข้าไปยึกยับยึกยับยึกยับแทงแทงแทงออกแล้วบ่ออกไปแล้วแม่เล่นใส่ขาแล้วเล่นใส่ขาแล้ว มัดขัวมุมสีฟ้ามาก่อนมาก่อน มัดขัวมามุมสีแดงเอาขึ้นเลยบ่ยับเข้ามามัดที่ใส่แข้งที่ใส่อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีใกล้เบิดยกแล้วใกล้เบิดยกแล้วใกล้เบิดยกสุดท้ายแล้วเบิดจะบ่จับจับจับเป่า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  โอ้พี่น้องขอพวกเอา ขอเสียงตบมือเป็นเกียรติให้นักกีฬาเลย เกียใจสงสัยเพิ่นไปนอนแล้วบ่เกียใจเนี่ยเนาะ สงสัยเพิ่นบ่ทันนอนเพิ่นจะแจกให้มวยคุยกรรมการชูมือให้มุมสีฟ้า พลิกล็อกเอาชนะมุมสีแดงแบบดุเดือดพี่น้องขอบอกนำหลาย กรรมการเพิ่นมีเตือนกติกาเนาะ มุมสีฟ้านี่ซกหลายก้อนมุมสีแดงซกของเธอมุมสีฟ้าซก15เทื่อเนาะ ยกที่หนึ่งของมวยคู่เอกคู่ปิดท้ายพี่น้องของพวกเขาเนาะ สุบัติอาวุธทางอาวุธรุนแรงโดยเฉพาะลูกจอขาที่พวกมันจะมาทำอะไรใกล้ๆแข้งซ้ายสุบันแข้งขวาของตัวเล็กปาดมาขวาเสียบขวาลำตัวเสียบขวามาเสียบขวาเอาแล้วพี่น้องของพวกเขา มวยค่ายกับมวยค่ายลูกเตะจออย่างนี้บ่ไม่ธรรมดาสุบัน สุบันนักมวยนักมวยเก่งนักมวยโกแข้งขวามาแข้งขวาเสียบขวามาโอ้ยเสียบขวาหักลงไปเสียบซ้าย เสียบได้เสียบไปกรรมการเล่งแล้วกรรมการบอกออกได้ไหมเตะเลยได้ไหมขาอยู่ใส่จอได้จะไปรถ ยับเข้าไปแข้งซ้ายแข้งซ้ายสุบัน สุบันได้แล้วโอ้ยแข้งซ้ายลำตัวแข้งซ้ายลำตัวเข้าขวา เข้าขวามวยค่ายชกกับมวยค่ายต้องสังเกตเมื่อนี้พี่น้องของมาแต่ออกอาวุธซ่าแต่เข้าเป้าเนาะยับเข้าไปมัดขวาของตัวเล่นเสียบขวาเสียบโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเป็นจะได้ ขามีปัญหาเลยบ่ สุบันไม่ได้สุบัน สุบันในลูกเตะขาเนี่ยบ่ไม่ธรรมดาเสียบเผาโอ้ยหัวตั้งพวกเขาไปแล้วเอาแล้วพี่น้องของผมมวยทั้งคู่ไม่เคยพบกันสักเทื่อนะ ยับเข้าไปสุบันแข้งซ้ายเสียบเสียบหรือว่าเสียบซ้าย ถามเสียบเสียบได้ใช่ไหม เสียบกลัวลงไปแยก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  กรรมการต้องสั่งแล้วกรรมการสั่งแล้วออกได้ไหมนอกได้ออกไปไหม อาวุธอยู่ใส่แข้งซ้าย เสียบกลัวโอ้ยหักลงไปแล้วปดเอาแล้วสองหักสองหักเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมสีซอยได้จักยกสีซอยได้จักยกแขนซ้ายสุบันมัดขวาเสียบเสียบเสียบหรือว่าเสียบซ้าย เสียบขวาแยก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  ยับเข้าไปยับเข้าไปหมัดซ้ายจิ้มลำตัวเสียบเสียบหรือว่าสุวรรณเสียบหรือว่าเสียบปากเข้าไปเสียบหรือว่าสุวรรณเสียบซ้าย เสียบซ้ายเสียบซ้ายเข้าไป ออกแล้วไปนอกได้แล้วไปกรรมการเร่งแล้วกรรมการเร่งแล้ว3 นาที3 นาทีแข้งขวาแข้งขวาเสียบเสียบหรือว่าสุวรรณเสียบหรือว่าเสียบขวาไปเสียบขวาไปหักลงไปเอาละไผ่สิบต้นไผ่ เป็นมวยใหม่พี่น้องของผมมวยใหม่ทั้งคู่เราเป็นมวยสร้างนะ มือนี่เจอของแท้แน่นอนแข้งซ้าย แข้งซ้ายเสียบหรือว่าเสียบหรือว่าสุวรรณแข้งชุดแข้งซ้ายวางหรือว่าแข้งขวาหมัดขวา หมัดขวาของตัวเล็กถีบมาถีบเสียบเสียบหรือว่าสุวรรณเสียบหรือว่าเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายสองเสียบเสียบขวา เสียบได้เสียบไปเสียบได้เสียบไป กรรมการเร่งแล้วกรรมการเร่งแล้วเร่งออกอาวุธแล้วแข้งซ้ายแข้งขวาหมัดขวาเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายเข้าไปเสียบขวาไป มวยค่ายกับมวยไทยมวยบ้านของพอต้องเบิ่งเอาเป็นแบบอย่างนะไก่เบิดยกที่หนึ่งแล้วไก่เบิดยกที่หนึ่งแล้ว สุบันมันจะได้เบิดยกที่หนึ่ง เอายกที่สองฟังมวยคู่ปิดท้ายนะ สุบันมันจะได้สุบันไผ่จิเตะไผ่ก่อน ยับเข้ามาตัวเล็กยับเข้าไปแข้งขวาแข้งขวาต้นเอาไว้หักเสียบแล้วบ่สุบันเสียบขวามาแล้วเสียบขวาหักลูกเสียบแล้วบ่เอาแล้วหักแล้วพี่น้องของพญาจะหนีจากนักมวยแต่นักมวยตกพลาดเนาะ สุบันแข้งขวาแข้งขวาสุบันเตะโอ้เตะเตะเข้ามาขาเข้าขวามาสุบันสุบันเสียบขวามาแล้วหนักพี่น้องของเสียบขวาไปเอาแล้วรับตัวรับตัวลูกเตะขามาแล้วสุบันลูกเตะขามาแล้ว เตะของเขาโอ้ยไปจะไปจะไปตัวเลยมาเอาแล้วเตะเข้าต้นขากรรมการนับสักก่อนเอาแล้วกรรมการนับสักก่อนพอว่าต้นเล็กจะมีอาการแล้วนะโป้ไปแล้วโป้ไป สุบันต้องขอโทษสุบันต้องขอโทษต้นเล็กต้องขอโทษเตะเข้าขาในนะพี่น้องของเราไอเลี้ยงต้องไปเรียกเบิ้งต้องไปเรียกเบิ้งต้องกวดเบิ้งนะ เพราะว่ามีปัญหาอยู่ที่ขาต้นเล็กนะ เพราะว่าลูกเตะจอยางนะเอาเป้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแจกกันแล้วแจกผู้ชนะแจกที่ละผู้ใหญ่ใจดีของบอกโอเคของเพิ่นบ่ทันว่าจะเพิ่นแจกนะเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะตอนนี้ทางเพิ่นมาได้เด้อ เอากรรมการเกใหญ่เพิ่นมาแล้วเกใหญ่ของมาแล้วกรรมการชูมือให้นักมวยมุมสีฟ้าเอาชนะนกไปแล้ว เกใหญ่เพิ่นมาแล้วเกใหญ่เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแจก